สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่เมืองตูรินนะครับ วันนี้ผมสาธิตปริกุลและคุณอดิศรพึ่งยาครับเราสองคนเตรียมที่จะนำทุกท่านไปชมเกมที่ยิ่งใหญ่ในยูเวนตุสสเตเดียมแห่งนี้ครับ
ลอยส์ กริสมัน
กะจังหวะเข้าสกัดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แม้ว่าจะต้องเสียเป็นลูกเตะมุมไปก็ตามครับดูแล้วก็ยังถือว่าคุ้มครับ ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ และเราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลฉลับผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุม เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับอ้าวบอลชนคานครับกระดอนกลับออกมาอีกครับกดไม่ลงครับลูกนี้บอลสูงเกินไป
คูตินโญ่ คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับและลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ บอลทะลักออกไปครับและลูกนี้ยิงเลยครับผู้รักษาประตูเซฟได้เหลือเชื่อนะครับปัดแล้วบอลไปชนเสาไปครับ เป็นประตูที่พิเศษสุดจริงๆนี่ครับเวลาได้ลูกเซตพีซนะครับเชื่อว่าโค้ชก็คงจะกำชับลูกทีมมาเป็นอย่างดีแล้วครับว่าต้องพยายามไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยครับและเขาก็คงจะพอใจกับลูกทีมมามากๆ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ และเขาก็ยิงเลยครับ ดูนะครับเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับมันน่าจะเป็นประตูเหลือเกินครับแต่บอลมันข้ามคานไปไม่น่าเชื่อ
ลอยส์ คริสเตียโนโรนัลโด
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ มาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ
คูตินโญ่ โรนัลดินโญ่ คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
Il recupero sarà di 3 minuti.
คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลดินโญ่
และก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
Sostituzione in corso.
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ ลูกนี้บอลออกข้างไปอีกครั้งครับ นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ บอลกระชอกจากผู้รักษาประตูไปนะครับนั่นหมายถึงว่ายังมีลุ้นต่อครับ
ริคาโด กาก้า โรนัลดินโญ่
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว นะครับบางครั้งในเกมนะครับการที่เราจะทำเกมบุกขึ้นไปให้ได้ดีนะครับก็จะต้องมีแนวรับที่เหนียวแน่นแข็งแกร่งก่อนครับแล้วก็ค่อยๆตั้งเกมบุกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะกลับมาเป็นฝ่ายได้บุกบ้างครับ
ฮุมเมลส์ คูตินโญ่ คริสเตียโน โรนัลโด โรนัลดินโญ่
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
C'è una sostituzione.
ลูกนี้ก็จะเป็นลูกแต่เปิดเกมขึ้นไปครับ ผู้จัดการทีมของพวกเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เขาพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ มาเป็นโอกาสเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ
Sostituzione in corso.
เอาละครับแล้วตอนนี้กับการที่สถานการณ์ของพวกเขาเป็นรองอยู่นะครับคงจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วครับและแน่นอนคงจะต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้ว
แม็กไกวร์
ยิงพลาดไปเลยครับลูกนี้
อัลบินเอ็กดาว มาโกลอยส์ ริคาโดกาก้า
Il recupero sarà di 3 minuti.
เอาครับยัง มีเวลาอย่างน้อยเอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
Sostituzione in corso.
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และจุดโทษลูกนี้เขาก็ทำได้เหมือนเดิมครับ สำหรับการสังหารจุดโทษนะครับบางคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจบางคนก็อาจจะมีลังเลแต่ไม่ใช่สำหรับคนนี้ครับ คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับ
Ha segnato per la Juventus al 90° minuto
แต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะ ทำประตูให้มากที่สุด
il numero 7 Cristiano Ronaldo.